สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lunar Destiny นะคะ โดยในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า ในสถานการณ์ณตอนนี้มีใครเนี่ยกำลังอิจฉาหรือว่าแอบเขม่นคุณอยู่หรือเปล่านะคะ โดยจะมีไพ่เลือกทั้งหมด สี่ ใบด้วยกันค่ะ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ใบสุดท้ายใบที่สี่ค่ะ เพื่อนๆรู้สึกว่าไพ่ใบไหนดึงดูดเรามากที่สุด สามารถเลือกไพ่ใบนั้นแล้วก็กด time stamp ข้ามไปฟังคำทำนายได้เลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะ ใบที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ตอนนี้มีใครที่แอบคอมเมนต์นะคะ หรือว่าแอบอิจฉาคุณอยู่หรือเปล่านะคะ ตอนนี้มีใครที่เขาคิดไม่ดีกับคุณหรือเปล่านะคะ อืม ถ้าในส่วนที่ไพ่บอกนะ mink คิดว่ามีคนที่เขาคิดถึงคุณนะคะ ซึ่งคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีพลังงานของความเป็น masculine ก็คือเป็นเพศชาย นิสัยเป็นผู้ชายแบบนั้นได้นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ดูแบบแข็งแข็งทื่อๆนะคะ จะบอกแข็งคือเป็นคนที่ดูเหมือนดุอะ ดูเหมือนแบบเฮ้ยเป็นคนเด็ดขาดชัดเจน แต่ว่าก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีทักษะการสื่อสารที่ดีบางอย่างนะคะ แล้วก็การคิดของเขาที่มีกับคุณอะ มันก็ไม่ได้เชิงเหมือนว่า จะคิดร้ายนะ เออ แต่มันเป็นฟีลที่เหมือนกับว่า อยากที่จะให้มันมีในเรื่องการช่วยเหลือการ support นะคะ เช่นนะคะ อาจจะเป็นการ support นะคะ The Magician ในเรื่องของความคิด ในเรื่องของคำพูด การให้คำปรึกษาหรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะ เราต้องบอกว่าจริงๆอ่ะ เหมือนคนคนนี้เขาก็ค่อนข้างจะมองคุณในแง่ดีนะ เช่น มองเป็นคน มองว่าคุณเป็นคนใจดี มองเป็นคน มองว่าคุณเป็นคนที่คิดบวกอะไรประมาณนี้ได้นะคะ เพียงแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมานะคะ อาจจะมีเรื่องที่ขัดใจกัน อาจจะมีเรื่องที่ทำให้ทะเลาะเบาะแว้ง ความคิดมุมมองต่างกัน แล้วก็เขาอาจจะเผลอที่เหมือนกับใช้ความรุนแรงนะคะ ใช้ความรุนแรงทางคำพูดก็ได้นะ แบบโหพูดจาแรงแทงใจมากๆนะคะ หรืออีโก้สูงมากเสียงดังอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าในขณะเดียวกันอ่ะ มันเหมือนกับคนคนนี้เขาก็ยังอยากจะรักษาความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขายังอยากที่จะง้อนะคะ ยังอยากที่จะเหมือนกับใช้เวลาดีๆร่วมกัน หรืออยากปรับความเข้าใจคืนดีอะไรประมาณนี้ได้นะคะ เพราะมันเหมือนว่าคนคนนี้จริงๆเขาก็ ยังไม่ได้อยากที่จะเสียความสัมพันธ์ตรงนี้ไป แต่ด้วยตัวเขาอะค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะอีโก้สูง เป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบ ไม่ค่อยยอมใคร เพราะฉะนั้นน่ะมันเลยอาจจะทำให้คนนี้ถึงอยากจะผูกมิตร อยากจะเข้าหา อยากจะมาคุย หรืออยากจะง้อหรืออะไรก็ตามอะ แต่ว่าคนคนนี้ก็เลือกที่จะนิ่งไม่ action เยอะ ทำเป็นเฉยชาอะไรแบบนี้ได้นะคะ อืม อืม ซึ่งณตอนนี้เขารู้สึกว่า เหมือนคุณก็ดูมีชีวิตที่แบบมีความสุขอะไรแบบนี้ได้นะ อืม เหมือนกับคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ คุณอาจจะดูน่ารักมีเสน่ห์มากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็เลือกที่จะตัดจบความสัมพันธ์ตรงนี้ไปอย่างชัดเจนนะคะ ซึ่งมีคิดว่าคนนี้เหมือนอยากจะกลับมาง้อ อยากจะกลับมาสานสัมพันธ์ให้ ให้เป็นความสัมพันธ์ที่ดี ถ้าเกิดว่าคุณสองคนเคยแบบรักเคยชอบกันมาก่อนค่ะ ก็คือเหมือนอยากจะง้อเพื่อให้แบบกลับมาเป็น เอ่อ สถานะที่คบกันเหมือนเดิม หรือเป็นเพื่อนสนิทกัน หรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะ มันเลยทำให้นะตอนนี้เหมือนเขาอะคิดวนถึงแต่เรื่องของคุณอย่างเดียวอะไรประมาณเนี้ย อืม เหมือนเขาคิดอะ เขาคิดเยอะมากเลยว่าเขาจะต้อง action ยังไง ทำยังไงเพื่อทำให้คุณน่ะรู้สึกสบายใจ เหมือนกับว่ามา มา make friend หรือคุยดีๆกับเขาอะไรประมาณนี้ แต่ในขณะเดียวกันเขาคิดแต่ว่าเขาก็กลัว เหมือนคนไม่กล้าทำอะไรบางอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้ได้นะคะ อืม มันเลยกลายเป็นว่าพอตัวคุณน่ะเลือกที่จะแบบว่าโอเคฉันไม่อยากจะรู้จักเธอแล้วไม่ยุ่งกับเธอแล้วไม่คุยกับเธอแล้วอย่างเงี้ยค่ะเขาอะจะยิ่งอยากเข้าหาอยากมาเจอหรืออะไรประมาณนี้ได้แล้วก็เจ้าตัวเองก็อาจจะรู้ว่าเฮ้ยสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะทำให้คุณเสียความรู้สึกค่อนข้างเยอะอาจจะด้วยคำพูดคำจาที่ค่อนข้างจะรุนแรงหรือเราทั้งคู่มีบางมุมที่ต่างกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะณวันนี้มันเลยอาจจะทำให้ตัวเขาอะรู้สึกว่าเฮ้ยยังไงเขาก็ยังต้องการคุณในชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นคนที่เลือกไพ่นะคะใบที่หนึ่งอ่ะ mink คิดว่ามันไม่ได้เกิดจากความอิจฉาหรือความเขม่นนะแต่ว่ามันอาจจะเกิดจากการที่ตัวเขาเป็นคนมีอีโก้ใช้อารมณ์และบางครั้งก็อาจจะพูดจาโผงผางพูดจาแตกหักหรือแบบเป็นลักษณะที่เหมือนกับไม่ยอมหรืออะไรประมาณนี้ได้แต่ว่าณตอนนี้ mink คิดว่าคนคนนี้เหมือนเขาจะเริ่มสำนึกผิดเหมือนเขาจะเริ่มรู้สึกแบบเอออยากจะขอโทษอยากจะขอโอกาสเนาะแต่ว่าด้วยการที่ตัวตัวเขาเป็นคนฟอร์มเยอะอ่ะมันเลยกลายเป็นว่าถ้าคุณไม่เด็ดขาดในการที่แบบฉันจะตัดแล้วคนคนนี้ออกไปจากชีวิตเลยอ่ะเขาก็จะยึกยึกยักยักอยู่แบบนี้แต่ว่าถ้าเกิดตัวคุณรู้สึกว่าคุณพอแล้วคุณไม่เอาอะไรอีกแล้วอะไรเงี้ยคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองอ่ะณวันนั้นนะเขาถึงจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาต้องพยายาม action ต้องพยายามเข้าหาต้องพยายามทำอะไรบางอย่างแบบจริงๆจังๆแล้วนะคะโอเคก็เรียบร้อยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่นะคะใบที่หนึ่งค่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีนะคะที่อาจจะเกี่ยวข้องค่ะ มีราศีกุมนะคะ ราศีกัน ราศีมีน ราศีพฤษภค่ะ เรียบร้อยสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่ง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะ ใบที่สองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า อืม ตัวคุณนะคะ มีใครที่รู้สึกอิจฉาแล้วก็เขม่นคุณหรือเปล่านะคะ มีใครที่เขาเนี่ยแอบอิจฉาหรือว่าเขม่นคุณไหมนะคะ เออ อืม คือไพ่อะมันขึ้นเชิงว่า มันมีใครสักคนน่ะที่อาจจะมีเรื่องที่เหมือนผิดหวังเสียใจบางอย่างมา หรือว่าเจอเรื่องราวแย่ๆในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยเขาคนนี้เหมือนพยายามจะเข้าหาคุณ แต่ลักษณะการเข้าหาของเขาคนนี้มันดูมีความไม่ค่อยโปร่งใส เช่น เข้ามาในเชิงที่ดูไม่ได้จริงใจหรือจริงจังกับคุณสักเท่าไหร่นะคะ ซึ่งตัวคุณเองอาจจะอยู่ในจุดที่เหมือนกับว่า ไม่ได้ไว้ใจใครง่ายอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้คุณค่อนข้างมีความระมัดระวังตัวนะคะ ถามว่ามีความสงสารเห็นใจไหม ก็อาจจะในส่วนหนึ่งนะ แต่ว่าคุณอาจจะรู้สึกถึงว่าคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างมีความเล่ห์เหลี่ยมหรือว่าทริกกี้นะคะ คราวนี้กลายเป็นว่าพอตัวเขาอ่ะอาจจะเหมือนกับพยายามเข้าหา หรือพยายามจะมาขอร้องอะไรบางอย่างจากคุณแล้วคุณก็นิ่งนะคะ มันก็เลยอาจจะทำให้เขาอะเริ่มแบบเริ่มมีความรู้สึกเหมือนกับขัดใจอะไรประมาณนี้ได้นะคะ ว่าเอ๊ะทำไมเหมือนกับว่าคุณดูมีปฏิกิริยา react ที่มันไม่ได้โอเคสักเท่าไหร่หรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะ แล้วบวกกับตัวเขารู้สึกว่าเหมือนคุณน่ะจะค่อนข้างมีการตั้งขอบเขตในเชิงว่าไม่ได้ให้ความสำคัญกับเขาอะมากเท่าที่ควรอะไรประมาณนี้ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณค่อนข้างจะเหมือนมี power แล้วก็มีอำนาจที่มากกว่าเขา เขาเองก็เลยอาจจะเหมือนกับมามางัดอะไรกับคุณมากไม่ได้นะคะ อืม ซึ่งปกติอะเขาว่ามองว่าจริงๆอะคุณดูเป็นคนที่ใจดีมากนะ ปกติเป็นคนที่ใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่น ชอบให้โอกาส หรืออะไรประมาณนี้ได้ แล้วก็เป็นฟีลที่เอ้ยเห็นใครที่มีความเก่งเป็นคนทะเยอทะยาน คุณก็พร้อมที่จะแบบว่า support ดูแลอะไรประมาณนี้ได้นะคะ อืม มันก็เลยอาจจะทำให้เขาอะกรณีแรกนะเขารู้สึกว่า คนที่คุณจะช่วยเหลือ support อะมันต้องเป็นคนที่คุณรู้สึกสงสารเห็นใจหรือเป็นคนที่ใกล้ตัวอะไรประมาณนี้ค่ะคุณก็จะพยพพยเอ้ยคุณก็จะพร้อมนะคะช่วยแก้ไขปัญหาจัดการเคลียร์ปัญหาให้นะกรณีแรกคือต้องแบบใกล้ชิดสนิทต้องมีความรู้สึกดีๆต่อกันอะไรประมาณนี้คุณก็พร้อมจะช่วยเหลือแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่แบบว่า ไม่ได้ไม่ได้สนิทสนมอะไรกันมาก่อนนะคุณค่อนข้างมีกำแพงชัดเจนแล้วก็ไม่ได้ความสำคัญขนาดนั้นอะไรแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะในกรณีที่สองนะคะคือนะคะ เขาว่าอาจจะมองว่าเขาอะเคยเป็นคนที่คุณน่ะรู้สึกดีแล้วก็ไว้วางใจมาก่อนเขาอาจจะเคยได้ในสิ่งสิ่งนี้อะไรประมาณนี้ได้นะเออแบบคุณช่วยเหลือ support แต่ว่าอยู่ดีๆวันหนึ่งอาจจะเกิดการขัดแย้งขึ้นมาแล้วคุณก็เลยมีท่าทีของการนิ่งการเฉยชาแล้วก็กลายเป็นว่าไม่ให้ความสำคัญเขาเหมือนเดิมแล้วอะไรประมาณนี้ได้นะคะ คราวนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วเขาเนี่ยเขม่นคุณหรือเปล่านะคะคนคนนี้เขาเขม่นหรืออิจฉาคุณไหม อืมที่จริงอ่ะในส่วนตัวไพ่นะคนคนนี้เขาไม่ได้จะเขม่นหรือว่าจะอิจฉาอะไรคุณนะเพียงแต่ว่า มีรู้สึกว่าเขานอยอ่ะ เออ เช่นนะคะอาจจะเป็นฟีลที่เขารู้สึกว่าคุณน่ะไม่ได้รับรู้ความจริงอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะหรือเป็นลักษณะที่มันมีบางเรื่องที่ตัวเขาเองรู้สึกผิดรู้สึกแย่กับตัวเองอะไรประมาณเนี้ยได้ค่ะ สิ่งที่เขาต้องการจากคุณน่ะคือการเห็นใจการใส่ใจหรือการช่วยเหลือ support หรืออย่างน้อยอะ ช่วยให้ความยุติธรรมบางอย่างกับเขาหน่อยอะไรประมาณนี้ได้นะคะ มันเลยเหมือนกับเป็น feel ที่เหมือนกับว่าไม่ได้จะแบบมากลั่นแกล้งหรือคอมเมนต์หรือจะทำร้ายนะแต่ว่าเขาแค่ต้องการเหมือนกับได้ในสิ่งที่เขาควรจะได้แล้วเขาอยากให้เราอะเข้าใจในในในหลักตามความเป็นจริงจริงๆอะไรประมาณนี้ได้นะคะ อืมแล้วก็ในความสัมพันธ์เนี้ยคิดว่าน่าจะมีช่วงที่เหมือนกับห่างกันออกไปต่างคนต่างไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรประมาณนี้ได้นะแต่ว่า อาจจะด้วยเรื่องการเงินผลประโยชน์หรือการงานบางอย่างมันเลยทำให้คุณสองคนน่ะเหมือนต้องวนกลับมาใกล้ชิดกันอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ได้มันเลยเหมือนเป็นคนที่อาจจะเคยผิดใจกันมาก่อนอะไรแบบเนี้ยก็ได้นะคะ คราวเนี้ยพอเหมือนกับว่ามันมันกลับมาพอในเรื่องงานเรื่องเป้าหมายเรื่องความสำเร็จอะแต่มีรู้สึกมัน เออ mink คิดว่าตัวเขาคนนั้นน่ะเหมือนพยายามที่จะ เข้าหา หรือพยายามแสดงออกว่าเขายังให้ความสำคัญกับคุณอยู่นะแต่ว่าตัวคุณเองอะจะเหมือนคนพยายามหลีกหนีไม่อยากยุ่งไม่อยากคุย หรืออะไรประมาณนี้เพราะคุณอาจจะรู้สึกว่าคนเนี้ยทำให้คุณผิดหวังเสียความรู้สึกอะไรประมาณนั้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ mink ก็เลยมองว่าคนเนี้ยเขาไม่ได้แบบมีเจตนาที่ร้ายนะ เออแต่ว่า ตัวคุณเองก็รู้สึกว่าคนนี้ก็ดูไม่ได้ ไม่ได้โอเคดูไม่ได้จริงใจอะเหมือนมาหลอกเอาผลประโยชน์หรือแบบทำอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณผิดหวังอะไรประมาณนี้คือกลับมาอีกครั้งนึงถึงเขาอาจจะทำตัวให้ดีขึ้นน่ะคุณเองก็ไม่ได้ไว้วางใจในตัวเขาอะ แล้วบางทีอะถ้าเกิดสมมติว่าคุณจะทำอะไรบางอย่างในเชิงที่ไม่จริงใจอะคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกผิดด้วยซ้ำมาเพราะว่าคุณมองว่าเขาก็ทำคุณมาก่อนอะไรแบบนี้แต่ว่าในการ action ในการวนกลับมาเจอในครั้งหน้ามีคิดว่ามันเหมือนตัวเขาจะพยายามทำตัวให้ดีขึ้นอะไรแบบนี้ได้นะคะโอเคก็เรียบร้อยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะใบที่สองคราวนี้เรามาดูลัคนาราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องค่ะ มีราศีมังกรนะคะราศีกรกฎค่ะราศีพิจิกแล้วก็ราศี ซ้ำนะขออีกใบหนึ่งเป็นราศีพฤษภค่ะเรียบร้อยสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สองนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ คนที่เลือกไพ่นะคะใบที่สามค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีใครนะคะที่แอบเขม่นคุณอยู่หรือเปล่านะคะ มีใครเนี่ยที่แอบเขม่นคุณอยู่หรือเปล่านะคะ อืม เอ่อถ้าดูจากไพ่นะมันขึ้นว่าในช่วงนี้เรามีโอกาสจะมีโชคดีอะไรบางอย่างเข้ามา ซึ่งโชคดีนะคะของคุณน่ะอาจจะมาจากคนใกล้ชิดมาจากคนในครอบครัวหรือมาจากเรื่องเกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัยให้โชคให้ลาภให้สิ่งดีๆบางอย่างกับคุณนะคะอาจจะทำให้คุณมีโอกาสได้ไปเริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆบางอย่างแบบนั้นก็ได้นะคะ เราต้องบอกว่าตัวคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีคนรักนะเออมีคนเอ็นดูให้ความใส่ใจดูแล support อะไรประมาณนี้ได้นะคะ แล้วก็บางทีมันเหมือนคุณเองอาจจะเป็นคนที่ดูไม่ได้ต้อง เหมือนกับขวนขวายอะไรมากนักอะไรแบบนี้อยู่เฉยๆก็มักจะมีคนยื่นโอกาสมาให้นะคะโดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะแต่คราวนี้ต้องบอกว่าเออโอกาสที่เข้ามาในบางครั้งเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นโอกาสที่ง่ายเสมอไปนะคะบางโอกาสเข้ามาพร้อมกับปัญหาบางอย่างให้คุณนะต้องวิ่งเข้าไปแก้แบบนั้นได้ Eight of Cups Two of Wands นะคะซึ่ง เอ่อ มีรู้สึกว่า มันมีใครสักคนน่ะที่อาจจะเป็นคนที่เคยเหมือนกับว่าห่างกันไปตัดจบกันไปวันนี้มันเหมือนคนคนนี้จะพยายามเข้ามาเคลียร์ อะไรบางอย่างกับคุณเหมือนกับว่าเออให้ให้มันเคลียร์ให้มันจบไปเลยว่ามันควรจะเอายังไงมันควรจะไปในทิศทางไหนนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมือนกับว่าอะไรที่คาราคาซังอ่ะมันจะถูกถูกปรับจูนถูกเปลี่ยนแปลงถูกแก้ไขอะไรประมาณนี้ได้นะคะ อืม ซึ่ง mink รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้รับการเคลียร์อะไรขนาดนั้นนะคะ เออ เพราะฉะนั้นนะ ตอนนี้ถามว่าแบบมีคนมาคอมเมนต์ไหมหรืออะไรแบบเนี้ย มันก็ไม่ได้เชิงนั้นนะ ไม่ได้มีคนเหมือนจ้องจะทำร้ายหรือรู้สึกอิจฉาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันจะมีคนเข้ามาเพื่อมาเคลียร์อะไรกับบางอย่างที่แบบคาราคาซัง ในช่วงจังหวะที่ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะยังไม่ตั้งตัวด้วยซ้ำนะคะ เช่นคุณตอนนั้นไปโฟกัสเรื่องงานนะคะ ไปโฟกัสเรื่องครอบครัว มีปัญหาชีวิตวุ่นวายนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ได้นะคะ เหมือนคุณน่ะไปคิดวนอยู่แต่กับเรื่องอื่นนะคะ แล้วอยู่ดีๆอ่ะมันจะมีคนที่ เอาอะไรสักอย่างมาให้คุณตัดสินใจอย่างชัดเจนอะไรประมาณนี้ได้นะคะ อืม เนี่ยมันเหมือนมันจะเป็นจุดที่แบบตัดสินใจอะในเรื่องเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้ได้นะคะ ว่า จะเอายังไงจะแบบไปต่อในเชิงว่าเราจะผูกมิตรกันเหมือนเดิมหรือเลือกที่จะตัดขาด ตัดขาดกันไปเลยไหมคือเหมือนกับว่าก็อาจจะแบบไม่ต้องมาเป็นเพื่อนพี่น้องหรือไม่ต้องแบบวนกลับมารักหรือรู้สึกดีอะไรต่อกันหรืออะไรประมาณนั้นได้นะคะ อืม แต่มีรู้สึกว่า มันจะมีเรื่องของการง้อการขอโอกาสหรือพยายามที่จะอธิบายอะไรบางอย่างแบบนั้นได้ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นในเร็วๆนี้นะ mink ก็เลยมองว่า อืม mink ก็เลยมองว่ามันไม่ได้เชิงเหมือนคอมเมนต์หรือจะอิจฉา แต่มันเป็นฟีลที่เหมือนกับว่ามันจะมีการกลับมาเพื่อมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วถ้าสมมติครั้งนี้มันไม่ได้จริงๆมันอาจจะเป็นจุดที่ที่ต้องจบลงแล้วจริงๆกับเรื่องนี้อะไรประมาณนั้นได้แล้วก็เรื่องที่อาจจะเป็นประเด็นเป็นปัญหานะคะคืออาจจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนเป็นในเรื่องของ ช้อยส์ ตัวเลือกทางเลือกความรักคนคุยความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นนะ mink ก็เลยมองว่าแค่แค่มาเพื่อเคลียร์เท่านั้นเองนะคะอ่ะโอเคเรียบร้อยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะใบที่สามค่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีนะคะที่อาจจะเกี่ยวข้องค่ะ มีราศีกุมนะคะราศีสิงห์ราศีพฤษภนะคะแล้วก็ราศีพิจิกค่ะเรียบร้อยสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สามก็ขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะใบที่สี่ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอ่อในสถานการณ์ตรงนี้นะคะมีใครคอมเมนต์หรือว่าอิจฉาคุณหรือเปล่านะคะ เอ่อมีใครคอมเมนต์หรือว่าอิจฉาคุณไหม อืม คือ mink อะมองว่าตัวคุณเองอะนะอาจจะมีการไป action อะไรบางอย่างในเชิงที่ดูค่อนข้างจะเป็นคนดุนะคะเป็นคนที่อาจจะแบบพูดจาโผงผางพูดจาตรงไปตรงมานะคะซึ่งสิ่งที่คุณเป็นน่ะมันอาจจะเกิดจากเอ่อภาพรวมนะคะมองภาพรวมว่าเฮ้ยมันต้องจัดการแบบนี้แหละหรือคุณมีเป้าหมายของการสำเร็จอะไรบางอย่างคุณเลยเหมือนพยายามที่จะสอนคนอื่นอะไรประมาณนี้ได้นะคะแต่ในขณะเดียวกันนะคะมันเหมือนกับว่า เอ่อคนที่รับสารจากคุณมาบางทีเขาก็ค่อนข้างจะอ่อนไหวหรือเซนซิทิฟง่ายนะคะจนทำให้ในบางครั้งนะคะ เอ่อกรณีแรกนะก็คืออาจจะแบบว่าโอเคก็รับฟังมาแหละนะแต่สุดท้ายอะเขาจะเติบโตในเส้นทางของเขาอะ เพราะด้วยความสามารถของตัวเขาเองมากกว่าเหมือนคุณไม่สามารถที่จะไปบังคับหรือขู่เข็ญอะไรเขาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรืออีกกรณีหนึ่งนะคะก็คือพอเขารู้สึกว่าเฮ้ยคุณดูดุจังเลยอะไรแบบเนี้ยเขาก็เลือกที่จะไปเข้าหาอีกคนหนึ่งนะคะที่อาจจะมีทักษะการสื่อสารที่ดูซอฟต์กว่าแบบนั้นได้ ซึ่งจุดเนี้ยบางทีมันก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกนอยนะคะว่าเฮ้ยปกติก็สนิทกันนะคะปกติคุณก็เป็นคนที่คอยช่วยตัดสินใจนู่นนี่นั่นแล้วอยู่ดีๆก็เหมือนไปสนิทกับอีกคนหนึ่งเฉยเลยนะคะมันก็เลยอาจจะทำให้คุณรู้สึกเศร้ารู้สึก drama พอสมควรอะไรประมาณนี้ได้นะคะแต่ว่าตัวคุณเองก็ยังอยู่ในจุดที่แบบวางตัวได้ดีอะไรประมาณเนี้ยอืม เพียงแต่ว่า เอ่อความสัมพันธ์ของคุณกับเขาคนเนี้ยค่ะมันเริ่มจะเฉยชาใส่กันอะไรแบบเนี้ยยังมีความเป็นห่วงเป็นใยนะแต่ว่าก็อาจจะแบบไม่ได้ช่วยเหลือ support อะไรกันเหมือนเดิมเสียทีเดียวแบบนั้นได้นะคะ อืม มันเลยเป็น feel ที่แบบว่าเหมือนแอบเขม่นเบาๆอะแหละก็คือบางทีอะเหมือน เขาอะรู้สึกว่าเขาไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่เราพูดกับสิ่งที่เราคิดอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่ามันเป็นไพ่เด็กเนาะนั่นหมายถึงว่าบางทีคนคนนั้นไม่ได้มีประสบการณ์ที่มากเท่ากับคุณแต่อาศัยแบบชอบเถียงไว้ก่อนชอบแย้งเอาไว้ก่อนหรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะแล้วก็บางทีต่อให้ตัวคุณพยายามยื่นข้อเสนอหรือยื่น การช่วยเหลือหรืออะไรแบบเนี้ยเขาก็อาจจะมีภาวะทำเป็นนิ่งเฉยนะคะ อาจจะรับก็ได้นะแต่ก็อาจจะดูไม่ได้ขอบคุณชื่นชมเราเท่าไร หรือบางครั้งก็เป็น feel ที่อาจจะดูนิ่งๆไปเลยหรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นคนคนนี้อาจจะเป็น feel ที่เขม่นเพราะรู้สึกว่าไม่อยากจะยอม อะไรแบบเนี้ยอืม เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยอาจจะมองว่าเขาอะทำอะไรบางอย่างอย่างเต็มที่มากๆแล้วนะคะ รับรู้ถึงความหวังดีนะ แต่จะให้เขาอะเหมือนกลับมาใกล้ชิดเราเหมือนเดิมอะ มันเหมือนเขาก็รู้สึกไม่ค่อยดีอะไรประมาณนี้ได้ค่ะ มันก็เลยอาจจะทำให้เหมือนกับเริ่มมีระยะห่าง เช่นเขาอาจจะตอบแชทช้าลง เจอน้อยลงหรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะ เนี่ยมันเหมือนความสัมพันธ์อะมันก็เหมือนกับพังลงไปอะไรประมาณนี้ได้นะคะ แล้วก็หลังๆเนี่ยมันเหมือนเขาก็จะไปคิดเองตัดสินใจเองหรือไปฟังกลุ่มเพื่อนแทนอะไรประมาณนี้ได้ แล้วก็ อืมเป็นฟีลที่เหมือนกับเขาจะอยู่ให้ได้โดยตัวเองที่แบบไม่ต้องพึ่งพา เพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณชอบควบคุม control เจ้ากี้เจ้าการจุกจิกหรือดุมากเกินไปอะไรประมาณนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้น mink มองว่าคนที่เลือกไพ่ใบนี้ก็แอบมีความเขม่นเบาๆอาจจะไม่ได้ไม่ใช่อิจฉาหรอก แต่แค่เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากถูกตีกรอบด้วยกฎเกณฑ์บางอย่าง เขาพยายามจะแหกกฎ เขาพยายามจะทำทุกอย่างด้วยตัวเองคนเดียว ถ้าเขาคุยคุณแล้วโดนดุ เขาไปคุยกับอีกคนนึงที่เก่งพอๆกันก็ได้ หรืออะไรประมาณนี้นะคะ โอเค ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะ ใบสุดท้ายใบที่สี่ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ได้นะคะ mink แปะเอาไว้ที่หน้าคลิปเรียบร้อยแล้ว จะมีแบบโทรคุย สิบห้า นาที สามสิบ นาที แล้วก็ หกสิบ นาทีเป็นภาพรวมดวงใหญ่นะคะ ลัคนาราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องมีราศีธนูราศีมีนนะคะ เอ่อ ราศีพฤษภราศีตุลนะคะ ขออีกใบหนึ่งซ้ำนะ เป็นราศีมังกรค่ะ เรียบร้อยก็ขอบคุณทุกคนมากๆ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ